ข่าวร้ายแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยโซเชียลลือหนักโค้ชด่วนโดนเด้ง บิ๊กติ๋มเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐรองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย เอฟ วี ซี เปิดเผยว่าประเทศไทยจะได้กลับมาเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบสอง โดยจะใช้อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเป็นสังเวียนจัดการแข่งขัน เรืออากาศโทชาญฤทธิ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับการแข่งขันในปีหน้าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในสัปดาห์ที่สามประมาณช่วงเดือน มียอซึ่งได้มีการหารือกับทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี เรียบร้อยแล้วสนามแข่งขันคงจะเป็นอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ปีหน้าทุกรายการมีความสำคัญต่อการเก็บคะแนนสะสมจัดอันดับโลกมีผลต่อการไปโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ฉะนั้นก็ต้องเป็นเจ้าภาพจัดรายการสำคัญบิ๊กติ๋มกล่าว ทั้งนี้ที่ผ่านมาประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกมาตลอดทุกปีนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จำนวน สอง สนามที่กรุงเทพและนครราชสีมาและปี สองพันสิบเก้า จำนวน หนึ่ง สนามที่กรุงเทพอีกทั้งยังมีกำหนดเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบ ที่จังหวัดภูเก็ตแต่ต้องยกเลิกเนื่องด้วยการสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับผลงานของทีมนักตบลูกยางสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่ผ่านมานั้นเข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด จบอันดับ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า อันดับ สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ ไม่มีการแข่งขันเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จบอันดับ สิบหก และล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จบด้วยการคว้าอันดับ แปด มาครองได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังมีกระแสข่าวในกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลว่าสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะดึงตัวโค้ชคนใหม่ซึ่งเป็นโค้ชผู้หญิงเข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนแทนโค้ชด่วนนายดนัยศรีวัชรเมธากุลโดยปรากฏชื่อของอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยรวมถึงโค้ชวอลเลย์บอลชาวต่างชาติอีกด้วย